สวัสดีครับ วันนี้ก็มาลองจับเอมิเลียนะครับมาใช้งานดูนะครับว่าถ้าใส่เกียร์ดีๆนะครับจะใช้งานได้ไหมหรือว่าจะใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ตัวนะครับเอมิเลียนะครับก็เป็นคู่ collabo ของตัวน้องเลมนะครับ ช่วงที่มาใหม่ๆนะครับก็ถือว่าเป็น meta แล้วก็เป็นตัวที่สุดยอดมากๆนะมีความ สามารถนะครับ damage แรงทะลุนะครับ damage ข้ามนะครับแล้วก็นะครับ เรื่องความถึกทนนะครับถือว่าสุดยอดมากนะครับเรื่องหลบ skill นะครับดีมากๆนะครับ สามารถนะครับพาให้ ไอ ดี ผมนะครับที่ถือว่านะไม่แข็งมากนะครับ ไปเล่นในระดับ master ได้นะครับวันนี้ก็ ในตอนนี้นะครับตัวเอมิเลียนะครับโดน nerf นะครับสองเรื่องนะครับ อย่างแรกนะครับโดนโนโดนเอาเรื่อง critical ออกนะครับ เลยทำให้นะครับ nerf เรื่อง cri นะครับทำให้อ่อนลงนะครับแล้วก็ nerf เรื่อง น่าจะโดนนะครับระยะโจมตีด้วยนะครับที่โดนเอาออกนะครับ แล้วส่วนที่เอาออกไปอีกนะครับก็คือนะครับความถึกทนการหลบ skill นะครับคือโดนเอาออกไปเยอะมากนะครับ ในตอนนี้นะครับก็มาลองดูนะครับว่าเกียร์ใส่ให้ระดับนี้นะครับคือนะครับถือว่านะครับ น่าจะดีมากๆนะครับอันนี้นะครับไม่ได้ใส่เป็นอัปเกรดธาตุนะครับ การโจมตีอาจจะไม่แรงมากนะครับแต่ว่านะครับ จะเอามานะครับ ใช้งานดูนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับมันใช้แร่เยอะนะครับอันนี้ผมก็ทำให้นะครับ มันเป็นของที่เขาเรียกว่านะครับหลบต้านเยอะๆนะครับมันเกือบทำได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ศักยภาพนะครับยังได้ไม่เต็มเท่าไหร่นะครับศักยภาพไม่เยอะนะครับแต่ว่านะครับ คือจะเอามาลองใช้งานดูนะครับว่ามันจะไหวไหมนะครับในตอนนี้นะครับ มาดูอย่างแรกนะครับก็จะเป็นนะครับยกเลิกอมตะนะครับ ห้ามศัตรูใช้ทักษะนะครับแล้วก็ทำ damage สามพันเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือ damage นะครับก็ไม่ได้หนักมากนะครับแต่ว่านะครับมันมีห้ามใช้ทักษะนะครับ คือถ้าติดท่า ดีๆนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ ใครที่ใช้อยู่นะครับก็มารีวิวดูนะครับถ้าเป็นตัวนะครับถ้าเป็น meta เป็นตัวทีมนะครับเป็นถ้าใส่ในทีมหลักนะครับเอามารีวิวดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปดูนะครับว่าการใช้งานนะครับได้ประมาณไหนนะครับ นี่ก็นะครับเป็นนะครับความสามารถ skill buff นะครับเป็นนะครับเพิ่มต้านทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าดีมากนะครับ skill buff มันดีมากๆนะครับ มีหลบทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีฟื้นฟูในพื้นที่นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวกนะครับฟื้นฟูในพื้นที่ต่อเนื่องให้นะครับอีก สองจุดแปด วินะครับ ปกตินะครับจะฟื้นฟูได้นะครับเจ็ดนะครับก็อยู่ประมาณสิบกว่าวินะครับ แต่ว่าถ้ายืนได้นะครับ ปกติมันจะยืนไม่ได้นะครับ มันยืนนานๆนะครับ มันไม่ค่อยไหวนะครับ มันหลบ damage ไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็ตรงนี้นะมีความสามารถนะครับที่ถือว่านะครับเป็นไฮไลท์มากนะครับ ก็ทำให้ติด meta มานานนะครับ แต่ว่าโดน ลดไปนิดๆนะครับ เหมือนจะ เหมือนจะ nerf มันไปนิดหน่อยนะครับ จากความสามารถตรงนี้นะครับ คือเป็นความสามารถนะครับในการชะงักสายว่องไวนะครับ คือเป็นการนะครับชะงักแล้วก็ยกเลิกอมตะนะครับ จะมีผลนะครับในตอนที่ปล่อยนะครับตัวเอมิเลียออกมาในห้าวินะครับ ศัตรูที่โดนนะครับ โดนชะงักไปนะครับ ก็จะไม่สามารถ โดนชะงักอีกนะครับ เป็นเวลาหกวินะครับ ถ้าหกวิทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ ตัวนะครับเขาก็จะกลับมาปกตินะครับ แล้วก็จะสามารถชะงักได้ใหม่นะครับ skill ก็ติดดีไม่ติดดีก็ลองดูนะครับ อันนี้ก็เป็น last attack นะครับ ก็ถือว่านะครับ ตัวมันก็ถือว่าน่าจะสุดๆนะครับ ผมทำตรงนี้นะครับ ถ้า ผมเอาตรงนี้มาเป็นนะครับลดแร่แล้วก็ตรงนี้เป็นอัปเกรดธาตุก็จะได้นะครับ damage ที่รุนแรงมากๆนะครับ แต่ว่านะครับยังไม่ทำนะครับ ลองมาใช้ดูกันก่อนนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ปกติน่าจะลองด่านนี้นะครับ เดี๋ยวลองให้สองด่านนะครับ มาดูนะครับในส่วนของ skill buff แล้วก็ skill ต่างๆนะครับ การทำงานยังดีขนาดไหนนะครับ นี่นะครับ buff นะครับ เขตหน้าป้อมนะครับ แล้วก็โจมตีปกตินะครับ โจมตีปกตินะครับ นี่นะครับ skill buff นะครับ เหมือนไม่ออก skill damage นะครับ เวลาเล่นตัวเดียวมันจะ มีปัญหานิดๆนะครับ นี่ครับ skill buff ออกนะครับ แต่บางที skill damage อาจจะไม่ออกนะครับ นี่ครับระยะโจมตีมันได้อยู่ประมาณนี้นะครับ คือมันทำ damage ได้นะครับ แต่ว่านะครับมันดูนะครับ ด่านที่มีศัตรูเยอะๆนะครับศัตรูยืนกันเยอะๆ จะได้เห็นนะครับระยะโจมตีมันได้ประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวผม ใส่ทีมนะครับที่เป็นตัวแทงนะครับ แล้วก็จะเอาไปลง พี วี พี ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ปล่อยตัวนะครับมาในระยะนี้นะครับนี่ครับ ดูนะครับว่าโดนโดนประมาณไหนนะครับ นี่นะครับโดนโดนแค่นี้นะครับ คือโดน nerf นะครับเรื่อง ความสามารถความถึกทนไปเยอะมากนะครับนี่ครับ เรื่อง skill นะครับ นี่ครับระยะที่โจมตีไปได้นะครับ โดน nerf ระยะไปถือว่าเยอะนะครับ นี่นะครับเกียร์โดนนะครับแต่ว่าความแม่นยำนะครับก็โดนลดไปนะครับ นี่นะครับโจมตีได้แค่นี้นะครับนี่ครับ ได้ประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมเป็นตัว max นะครับเนี่ยสุดๆนะครับได้แค่นี้นะครับ คือนะครับถ้ามีตัวชนก็น่าจะจะดีนะครับเดี๋ยว เอาหนึ่งตัวนะครับมา ปะทะไว้นะครับ จะเอาตัวมารับ damage ให้ดูนะครับ ตัวไหนนะครับที่ พอวิ่งไปได้นะครับรับ damage แล้วก็จะดูนะครับว่า มันได้อยู่ประมาณไหนนะครับ ให้ดูนะครับ ระยะโจมตีก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่า skill ไม่ออกนะครับบางครั้งนะครับ skill damage ไม่ออกนะครับแต่ว่านะครับดูนะครับ อดัมตัวเดียวนะครับสามารถรับ damage ได้หมดเลยนะครับนี่ครับ โดนแค่แผงตรงหน้านะครับแต่ว่าข้างหลังนะครับจะไม่โดนข้ามมานะครับ คือตัวข้างหน้านะครับจะโดนนะครับ damage จะโดนแค่ตรงนี้นะครับ ระยะโจมตีก็โดนลดไปเยอะนะครับ ก็ถ้าไม่ลดไปนะครับก็อาจจะ เขาอาจจะไม่เปลี่ยนมาใช้ตัวอื่นนะครับ ก็เลยนะครับ น่าจะโดน nerf มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผม ใส่ไปนะครับ สักใส่พลังนะครับเน้นพลังอย่างเดียวนะครับ อันนี้ถอดเกียร์หมดนะครับแต่ว่าอ่ะใช้งานได้ เอเลนเอเลนก็พอได้มานะครับ เอาประมาณนี้นะครับ เจอแบบนี้น่าจะไม่ค่อยไหวนะครับ นี่ก็ตัวบินนะครับไม่เอานะครับ มันก็แข็งเยอะนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ทีมนี้นะครับ ตัวชนสี่นะครับ แล้วก็มาลองนะครับว่า ได้ประมาณไหนนะครับ นี่ครับก็เรื่องนะครับสงักสายว่องไวนะครับยังติดนะครับ ติดดีนะครับ น่าจะพอทำได้นะครับ แต่ว่าน่าจะชะงักมา จากนะครับตัว ไทจิมากกว่านะครับ นี่นะครับเรื่อง damage เรื่องอะไรมัน มันไม่ได้นะครับ โดนนะครับโดนปะทะเต็มๆนะครับ อัดนะครับ เหมือนมันจะไม่ค่อยไหวนะครับเวลามันโดนหยุดเวลานะครับ เดี๋ยว meta ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ นี่ก็มันมีตัว ส่วนมากนะครับเขาจะใส่ตัวบินนะครับ ตัวบินไม่อยากเจอนะครับ แต่ว่าประมาณนี้เจอได้นะครับ ลอง damage ดูนะครับ มันจะพอมี damage ไหวไหมนะครับ นี่นะครับปล่อยตัวอะไรดีหมดนะครับนี่ครับ เนี่ยพอพอหลบได้นะครับ พอหลบได้นะครับ เรื่องเรื่องกระโดดเรื่องหลบนะครับ แต่โดนนะครับนี่ครับโดนครับมีโอกาสโดนนะครับ มีพลาดเยอะนะครับ skill ศัตรูปล่อยมานะครับ พลาดเยอะนะครับ แต่ว่านี่นะครับโดนโดนนะครับ คือนะครับเรื่อง damage อาจจะไม่ไหวนะครับ damage มันลดเยอะมากๆนะครับ น่าจะเล่นลำบากนะครับ skill ต่างๆนะครับที่ skill มันจะไล่ช้าอยู่แล้วนะครับ มันเป็นตัวสายเวทนะครับ สาย ไหวพริบนะครับ อาจจะไล่เวทช้านะครับ แต่ว่านะครับ อย่างอื่นนะครับมันก็ไม่ค่อยไหวนะครับ เรื่อง damage การปล่อย skill ต่างๆนะครับ ความถึกความทนนะครับ ไม่เหมือนเดิมนะครับ โดนลดไปเยอะนะครับ แต่ก็พอเอาไว้นะครับ ถ้าได้เรื่องนะครับของ skill buff ยังดีนะครับ buff ยังดีนะครับ แต่ว่านะครับ ตัวเองนะครับไม่ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับ แต่ว่านะครับถ้า มีเพื่อนนะครับที่ทำการ buff ให้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เปลี่ยน เอเลนออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยว เอาบราวล็อกให้ดูนะครับ จะแบบเสริม buff เข้าไป เยอะมากนะครับ เพราะว่าบราวล็อกมันจะ ได้เรื่องออก skill ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่น่าจะชนะง่ายไปไหมแต่ว่านะครับมันมีตัวบินนะครับ ถ้าต้านไม่เร็วพอก็อาจจะแพ้นะครับ นี่นะครับ ได้ buff นะครับ buff นะครับ นี่ออก skill ดีนะครับ ถ้าได้ตัว damage ที่มีความสามารถ buff นะครับ นี่ครับ ถ้าแบบอาศัย damage จากตัวเดียวอาจจะเล่นลำบากหน่อยนะครับ แต่ว่า ถ้าให้เป็นตัว buff ทีม buff อะไรมันก็น่าจะพอไหวนะครับ นี่นะครับ แบบ buff ทีมนะครับ ไม่ใช่ damage หลักนะครับ แต่เป็น damage รองๆมานะครับ น่าจะพอไหวนะครับ พอสู้ได้นะครับ จะโดนนะครับ เข้าซอยป้อมไปนะครับ คือถ้าให้เป็น damage หลักนะครับ อาจจะยืนไม่ไหวนะครับ แต่ว่านะครับเป็นตัว damage รองเป็นตัว buff นะครับ น่าจะ ดีนะครับ เรื่องของการ support เพื่อนนะครับ น่าจะดีนะครับ แต่ว่านะครับ ให้ใช้แบบ damage หลักนะครับ น่าจะยืนกันไม่ไหวแล้วนะครับ เหมือน มันโดนนะครับลดศักยภาพไปเยอะนะครับ มันก็เป็นตัวเก่านะครับ มีแค่ตัวนะครับเล็มนะครับ ที่โดนลดไปเยอะแต่ว่ายังพอใช้ได้นะครับ อันนี้ก็รีวิวให้ดูนะครับ ใครมีตัวนี้นะครับ หรือว่าใช้งานอยู่นะครับ เอามา พูดคุยนะครับแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ว่าใช้แบบประมาณไหนนะครับ ยังดีไหมนะครับ หรือว่านะครับ ใครที่ อยากจะลองตัวนี้หรือว่าอยากจะซื้อ ไอ ดี ที่มีตัวนี้มานะครับ ก็ ดูจากข้อมูลแล้วก็ ต้องคิดดีๆนะครับคำนวณดีๆว่าเราควรจะเอาไหมนะครับ แบบนี้นะครับ ที่เป็น damage ไม้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับมันคือ damage ไม้นะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับโดนลดไปเยอะนะครับ ศักยภาพก็สามารถใช้งานได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะมารีวิวอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ